We're jamming, jamming, and I hope you like jamming too. Ain't no rules, ain't no vow, we can do it.
ป่าเต็งรังนี่อยู่ไกลจากเรามากไหมคะ
ใกล้นิดเดียวเดี๋ยวเดินนั่งรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ
อ๋อคือตรงที่อยู่ด้านหน้า
ป่าเต็งรังสัญลักษณ์ป่าเต็งรังเราจะเห็นหญ้าสีเหลืองๆถ้าหน้าฝนก็เป็นสีเขียวถ้าหน้าแล้งก็เป็นสีเหลือง
อ๋อ ค่ะก็คือป่าเต็งรังง่ายๆก็คืออาจจะเป็นป่าที่ดูแห้งแล้ง
กรอบครับ
ค่ะแต่จริงๆแต่เขาชุ่มชื้นใช่ไหมคะปกติ
แห้งแล้งหน้าหนาวนะ หน้าฝนชุ่มชื้นครับแต่ชั้นหน้าดินเขามันสั้นมันน้อยมัน70 เซน
อืม เขาก็เลยเก็บน้ำไม่ได้อ๋อ
เก็บน้ำได้ไม่ดีถ้าป่าดิบชื้นดินมันหนามันก็เก็บน้ำได้เยอะเหมือนฟองน้ำ
ค่ะ แล้วป่าดิบชื้นนี่ต้องนั่งรถเข้าไปเหมือนกันไหมคะ
ลดเข้าไป
อืม
ดิบแล้งดิบแล้ง
อ๋อดิบแล้งค่ะดิบแล้งถ้าดิบชื้นนี่ภาคใต้ใช่ไหมคะ
แล้ง ภาคใต้เป็นดิบชื้น
อืม
ป่าเต็งรังเราเรียก
อ่ะ แล้ว
ป่า
แล้วดิบแล้งกับดิบชื้นมันยังไงอะคะ
ฝนไม่เท่ากัน
อ๋อให้ฝนไม่เท่ากันเฮ้ยหนูชอบเรื่องนี้
เริ่มวิชาการแล้วเนี่ย <laughs> เรื่องวิชาการ
หนูว่าชอบเรื่องวิทย์
ป่าดิบชื้นมันต้องฝน ตก 2,000 ขึ้นไป
<laughs> ค่ะ
ถ้าป่าดิบแล้งประมาณ 1,500 ลงมา
อ๋อ
นะแล้วก็ชั้นดินต้องสูง
ค่ะ
ป่าทำไมเขาเรียกป่าเต็งรังไม่
หนูทราบใช่ไหมคะ
ว่าไง
เพราะมันมีต้นไม้ที่ชื่อเต็งกับลัง
มีต้นเต็งกับต้นรังเป็นไม้เด่น
เออ
ต้องบอกเป็นไม้เด่นมันมีเยอะกว่าเพื่อนไม้เต็งไม้รัง
ค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นค่ะว่ามันเป็นยังไง
ไม่เคยเห็นอ้าวเดี๋ยวไปดูกัน
ยังไม่เคยเจอของจริง
เต็งต้องดู แต่ความจริงน่าจะเรียกไม้ป่ารังเต็งนะเพราะจะเจอรังเยอะกว่าเต็งอะไร
อ๋อ
ไม้เต็ง เต็งเต่งรังเว้าเวลาเราจะจำเนี่ยเราก็จำไว้ใบมันเต็งมันใบมันเต่งรังจะเว้านิดนึงอะไรเงี้ยดูใบ
อ๋อ โอเคค่ะ
ดูแต่ต้นจะคล้ายๆกันเดี๋ยวไปดูต้นไปดูต้น
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะท่านผอ โหถึงแล้วค่ะป่าเต็งรังนะคะสวยมากๆเลยนะคะท่านผอค่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างไปชมใกล้ๆได้ไหมคะตื่นเต้นค่ะอยากสัมผัสต้นไม้เต็งรัง
ครับ เดี๋ยวลงล่างไปเดินดูป่าได้ครับ เราจะหายใจลึกๆต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
อืมค่ะ
ออกซิเจนเยอะ มาอยู่ป่า
สีเขาแปลกตามากค่ะมันจะออกแบบสีเหลือง
แต่ก่อนมันเขียวครับตอนนี้ฝนมันไม่ตกมาหลายวัน
ๆโอเคค่ะเข้าไปด้านใน
ไปเดิน
ลุยค่ะลุย
ป่าต้องลุยป่า
แต่มันดูไม่น่ากลัวไม่มีไม่มันไม่มีพวกสัตว์แบบพวกทากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีทากฮะทากอยู่ไม่ได้
แห้งแล้งเกินไป
ทากดูดเลือดใช่ไหม
ค่ะใช่
ทากมันแรงเกินไป จะมีเฉพาะงู
เฮ้องู
<laughs> มีงูมีตะขาบมีอะไรสารพัด
แล้วอย่างนี้หนู
แต่ช่วงนี้มันแล้งสัตว์
จะปลอดภัยใช่ไหมคะ
ช่วงแล้งเนี่ยสัตว์เขาจะค่อนข้างหลบภัย
ค่ะ อย่างพวกงูก็จะอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ที่ชื้น
นั่นคือบ่อน้ำงั้นเราไปให้ไกลๆไหมคะ
บ่อน้ำให้สัตว์ บ่อน้ำให้สัตว์กิน
อ๋อ
ต้นแรกที่เราน่าจะรู้ก่อนเลย คือหญ้าเห็นไหมหญ้านี่เรียกหญ้าเพก
หญ้าค่ะ หญ้าอย่างนี้นะคะ
หญ้าเพกเนี่ยที่ไฟมันไหม้ตลอดมันพืชตระกูลเดียวกับไผ่
อ๋ออุ้ยเหมือนเลยค่ะเหมือนค่ะ
เหนียว เหมือนไม้ไผ่มันไม่โต
เป็นข้อ
หญ้าเพก ครับเป็นป้องๆ
หนูเด็ดได้ไหมคะ
ก็ได้เด็ดไม่ออกมั้ง
ไม่ได้ออกค่ะเหนียวมากค่ะ
เหนียวเหนียวแล้วก็จะมีหัวอยู่ข้างล่างหญ้าพวกนี้มีประโยชน์คือมันจะคุมดินครับคุมดิน
อืม ค่ะ
เวลาฝนตกมันก็ป้องกันการชะไม่ให้ดินมันไหลไป
ชาล้างหน้าดินไป
ใช่ใช่ถ้าหากเราทำลายป่าหมดปลูกพื้นที่เกษตรใช่ไหม
แล้วก็ถางไปหมด
ถางหมดฝนตกมาดินไหลน้ำท่วมบ้านพวกเราอันนี้ป้องกันไม่น้ำท่วมได้ก็ดูดซับแล้วก็ลากพอไฟไหม้ข้างบนตายข้างล่างไม่ตายก็งอกใหม่
ค่ะ อืม ค่ะเพราะหัวมันอยู่ข้างใต้ดิน
ใช่หัวอยู่ใต้ดิน
ไหนต้นเต็งต้นลังอะคะ
ต้นหลัก ไม้เต็ง เต็งดูใบ ดูที่ใบต้องดูใบ
ค่ะ
มาทักษิณ
แล้วไอ้ที่เราเห็นนี่ส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรคะ
เนี่ยเต็งเนี่ยเต็งเนี่ยตระกูลไม้เต็ง
เต็ง
ตรงนี้นี่มันจะโค้งอย่างนี้ โค้งเต็ง
โค้งเนี่ยค่ะ
มันเต็มมันเต็มต้นรังจะหายาก
เดี๋ยวนะคะท่านผออะไรเป็นคำพูด
เต็งเต่งรังเว้า
เต็งเต่ง
รังเว้า
รังเว้า
ถ้าหากต้นรังใบตรงฐานตรงนี้จะเว้าเข้ามานิดนึง มันไม่เต่งอย่างนี้
อ๋ออันนี้เต่งอย่างนี้เข้าใจละ
เต่งเต็มเต็ม มันเต็มเต็ม
ค่ะ
เดี๋ยวหาต้นใบรังที่ร่วงๆ ตรงนี้มีไหมค่อยดูรังจะน้อยกว่า
มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเหรอคะ
มันก็ต่างคนต่างอยู่มันอยู่สังคมก็จะกระจาย
กระจัดกระจาย อ๋อ ใบโค้งเหมือนใบโพธิ์เกือบจะเหมือนใช่ไหมคะ
ฐานมันจะเว้าหน่อยนึง
อืม
ถ้ามีขน
ถ้าเกิดเต็งจะเต่ง
นะครับ เต่ง <laughs> เว้า
ถ้ารังจะเว้า นี
อันเนี้ย่ เวลาเราอยากจะจำอะไรง่ายๆแล้วเราหาคำคล้องจองใช่ไหมเหมือนอักษรกลางนะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเคยท่องไหม
ค่ะ ปากโอ่ง <laughs> เคยท่องค่ะเคยท่อง
<laughs> อักษรกลางใช่ไหม
ค่ะใช่
อักษรสูงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ขอข้องออันนี้ก็เต็งเต่งลังเว้า จะบอกว่าต้นไม้เนี่ยสีดำเนี่ยคือไฟมันไหม้เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ใช่ เห็นไหมดำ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 แต่ต้นเนี้ยไม่ตายผ่านมาหลายทีมากเลยเนี่ย
แล้วเขาจะลอกไหมคะเวลาเขาดำเสร็จแล้วเขาจะหลุดออกมาอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ตาย เขาก็ลอกเขาก็หลุดออกไปแล้วอันใหม่เขาก็สร้างแต่เปลือกเขาหนามากเลยเพราะว่าความร้อนเข้าไปไม่ถึง
เขาก็ อ๋อเซลล์ใหม่ก็จะขึ้นมา ค่ะ
อันนี้ไหม้เมื่อ
โอ้
ผมจำได้แม่นเลยเพราะ14 กุมภา
วาเลนไทน์
วันอะไรวันวาเลนไทน์ <laughs> ไม่ต้องไปทำ
วันแห่งความรักแต่ไม่ซะงั้น <laughs> ค่ะ
ใช่ <laughs> ไฟไหม้ ครั้งใหญ่แต่ ต้นไม่เป็นไรแต่หญ้าเนี้ยหมดเกลี้ยงเลย
โอ้โห
เรามีรูปให้ดูเรามีรูปถ่ายให้ดูแล้วพออีกนั้นใน1 เดือนฝนตกมาก็งอกขึ้นมาใหม่เหมือนเป็นวัฏจักรเนี่ยฮะหลายปี
เขาจะไหม้ช่วงไหนอะคะเพราะหนู
ก็ช่วงฤดูแล้ง
ช่วงฤดูแล้ง
ครับ
อาจจะเป็นเมษาก็
ก็ประมาณกุมภามันขึ้นอยู่กับฝนไม่ตก3 เดือนพอฝนไม่ตกปุ๊บก็ไหม้
อ๋อ
อะไรหรือเปล่าถ้าหากมีนักวิทยาศาสตร์เขาทดลองแล้วบอกว่าคุมไม่ให้ไฟมันไหม้ไม่ไหม้คุมไม่ให้ไฟมันไม่ไหม้ปรากฏว่าต้นเต็งต้นรังตาย มันกลับกัน
ไม่ได้
ทำไมเพราะมันตายรู้ไหมเพราะว่าความชื้นมันสู
ค่ะ
งเชื้อราก็มาขึ้นต้นตายหมดทำให้เต็งรังหายไปเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เราเป็นคนดูแล
อ๋อ
เราเป็นคนดูอย่างเดียวเราไม่ต้องเข้าไปจัดการธรรมชาติเขาควบคุมเองฉะนั้น ไฟต้องไหม้บ้างนะครับ
อืมค่ะ
เสร็จเลยไหม้นะดำแล้ว <laughs> ระวัง
เอ้ยดำเลยนี่เหมือนถ่านเลยค่ะเหมือนถ่านโหเมื่อกี้ได้ฟังท่านผอ.เล่าถึงการเผาไหม้ของป่าเต็งรังกันไปแล้วนะคะแพมก็คุ้นๆเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับป่าเต็งรังแล้วก็การไหม้ของป่าเต็งรังมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
<laughs> ขี้เถ้ามันถ่า
สำหรับป่าเต็งรังที่วันนี้น้องแพมจะเข้าไปเดินสำรวจและทำการศึกษานั้น เป็นป่าผลัดใบที่มีไม้วงยางบางชนิดเป็นไม้เด่น ได้แก่ เต็ง รัง เหียง พลวง และยางกราด โดยทั่วไปความหนาแน่นของต้นไม้ในป่าเต็งรังนั้นจะน้อยกว่าป่าเบญจพรรณค่ะ เพราะดินตื้นกักเก็บน้ำได้น้อย มีหินบนผิวดินมาก เลยก่อให้เกิดความแห้งแล้งค่ะ ป่าเต็งรังเป็นสังคมพืชเด่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดขึ้นที่ระดับความสูงประมาณ 50-1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ มีช่วงแห้งแล้งจัดเกิน 4 เดือนต่อปี ประกอบกับปริมาณน้ำฝนตกน้อย คือ 900-1,200 มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นค่ะ และปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่กำหนดการคงอยู่ของป่าเต็งรังก็คือไฟป่าค่ะ ซึ่งไฟป่ามักจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม เนื่องจากไฟเป็นตัวจัดการโครงสร้างป่าและคัดเลือกพันไม้ ต้นฤดูแล้งใบไม้ในป่าเต็งรังจะพร้อมใจกันผลัดใบเป็นสีแดง เหลือง ส้มอย่างสวยงาม แล้วจะสลัดใบทิ้งจนหมดกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี หลังจากไฟผ่านไปพื้นป่าจะโล่งเตียน แต่เมื่อได้รับน้ำฝน ป่าเต็งรังก็จะกลับเขียวสดชื่นขึ้นอีกครั้งด้วยหญ้าระบาด จนดึงดูดสัตว์กินพืชหลายชนิดเข้ามาสู่ป่าเต็งรัง อาทิเช่นวัวแดง กวางป่า เก้ง กระทิง กระต่ายป่า และความร้อนจากไฟนี้เองยังช่วยไล่แมลงบนพื้นดินหรือใต้เปลือกไม้ให้เผยตัวออกมา กลายเป็นอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของเหล่านกกินแมลงนานาชนิดอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นไฟไหม้ป่าเต็งรังแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าป่าจะฟื้นตัวช้า เพียงแค่เดือนเดียว ถ้ามีฝนตกช่วย ป่าเต็งรังก็จะฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ